พี่ส่งลิงก์ไปให้น้องเขาดิ
โอ้ยเวทไอ้เหี้ย
อุ้ย ไอ้เหี้ย ชิบหายแล้ว
เออให้มันให้มันใช้กับไอ้ลำนั้นไป
ชิบหายแล้ว มึงอย่างคึกอ่ะ เดี๋ยวมีเวทด้วยเราไม่มีเราไม่มีระงับปืนเหรอวะเฟรม
ไม่รู้มัน มันใช้มันใช้ไปกี่อันแล้วอะถ้ามันใช้ไปสองเม็ดแล้วก็น่าจะหมดไป
กลัวมันจะมีมากกว่านั้นดิกลัวมันจะเก็บไว้ให้เราอ่ะดิ โอ้อย่างนี้แข็งไม่ไหวแล้วปะวะเฮียโดนเวทไปอะ
อืม
ไฟลงไฟลุกท่วมไปหมดกระสุนเวทมันเยอะว่ะดูจากทรงแล้ว
อืม เตรียมบวกเตรียมบวก
อุ้ยเอาก่อนเลยว่ะ โอ้โหไอสัตว์เปิดมาก่อนเลยจมแล้วเรียบร้อย หมุนมันต้องหมุนเรือดิจังหวะเนี้ย กำลังหมุนกำลังหมุนกำลังหมุน แม่นว่ะ เฮ้ยเชนมาแล้ว
สองมันหักสองมันหัก
โอเค
หักหมดหักหมด
พอเราหักเดี๋ยวพี่จับอยู่
ขอแค่ให้ได้มุมพอพี่
พี่ไม่ยิงต่อนะ
ยิงต่อยิงต่อ
กระสุนหมดแล้ว
ป่าเสากลางให้หน่อยเชฟเสากลางยังไม่ได้ป่านะ
ซ่อมให้
พี่ดึงไว้เฉย
ป่าให้สองแผ่น ไม่ได้ละมันเป็นน้ำ
หักหักหัก
ป่าให้แผ่นหนึ่งแล้วพี่ป่าให้แผ่นหนึ่งแล้วกลางได้ได้จากกลาง
ได้ ต้องไป
หมุนอยู่
ดิกช็อตเข้มปัด
เฮ้ยไอ้เฮียน้องกูเข้มยังวะ ชีวิตน้ำให้ป่าเสาไป
ตายหนึ่ง
พี่ไปยิงพี่ไปยิงถ้ายิงได้ยิง
เออยังยังยังไม่ได้ยังไม่ได้น้อง
ด้านล่างผมเคลียร์เองไม่ต้องไปคุมเรือเลย
อ่าพี่ดูคุมเลยให้เดี๋ยวพี่โซโล่
ตายสอง
พี่โซโล่ให้ ไอ้เฮียเข้มชิบหาย
ตายสาม
โอ้โห
จมแล้ว
ฮะ หนานี้
เร็วดิชอบ
เข้มปัดมันมีของไอ้นี่ด้วยพี่ มีของฟอร์จูน
จริงเหรอ อย่าบอกนะมียันกล่องอันนั้นน่ะ
อืมมันมีของอาเทนา
เดี๋ยวซ้ำให้อีก
แต่
โอ้
แผ่นหนึ่งนะ
กล่องแต่กล่องใหญ่ผมไม่เห็นนะ
โอเค
อาจจะแอบอยู่ก็ได้ไม่รู้เหมือนกันหน้าเรือไม่มีกล่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ลอยเดี๋ยวความจริงก็ปรากฏเองแหละ เชี่ยอย่างเข้มอ่ะ
ไม่มีแบ็คสปอน
มันอาจ
โอ้โห
มันอาจจะขายกล่องใหญ่แล้ว อืมกล่องใหญ่ไม่น่าเหลือหรอก โห
มีถังไม่มีอะไรเลย
ไม่ใช่เล่นๆเอ้ยนั่นน่ะกูเห็นกระโหลกแพงแล้วหนึ่งอ่ะ
อืม
กูเห็นแล้วสีน้ำส้มนี่มาแล้วหนึ่ง เอาซ้ายยิง
อ้าวชิบหายอ๋อ
ไปหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วไปเลย เฮ้ยเดี๋ยวหัวเรือมันยังไปเปิดแล้วไอ้เหี้ย พี่หักขวาตอนนี้ทันปะวะ ไม่ทันนี่ลมมันส่ง
ซ้ายดีกว่าซ้ายดีกว่าซ้าย
เอาซ้าย ฮะ หักซ้ายเอาขวายิง โอ้ยมันบิดแล้วมันบิดแล้ว มันเปิดใบเต็มเลย ไป Xbox เหรอ
ซ้ายสุดซ้ายสุดพี่ซ้ายสุดซ้ายสุดไปก่อน
ตายแล้วตายแล้วไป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  เหี้ย โดนบ้างปะ
ไม่
เราโดนแล้วหนึ่ง เฮ้ยมันเริ่มบีบมันเริ่มบีบแล้วน้อง
โดน
เม้มหน่อยเม้มหน่อย พี่ยิงต่อเชฟซ่อมไปนะ
แล้ว
เฟสวย เอรอนเหรอ
ใช่เฟิร์สเฟิร์สเกี่ยว
เรือเราเร็วไปปะ เชฟหักพังงาขวาหน่อย
ขึ้นขวาโดดมาแล้ว
วางปะ
ว่างนี่
หักเลยหักเลยหักเลยพี่ยิงต่อ หักขวาแล้วเก็บใบหลังหน่อย
ไปหลังครึ่งนึง
ต้อง
ขวาเพิ่ม
ไปโหลดไม่ไปสัตว์ พังงาได้คืนปะเนี่ย ไม่คืนอีก
กินน้ำหน่อย
เออเดี๋ยวเดี๋ยววินให้เดี๋ยววินให้คืนพังงาแล้วเฟรมยิงไปเรื่อยๆ ตัววินแล้วนะ
มันเคอร์เคอร์
บิดให้บิดให้ไม่ต้อง
มันเคอร์แล้วมันเคอร์แล้วเก็บใบเลยเลยจริงๆ
เก็บใบแล้ว
พี่หมุนพังงาพี่หมุนพังงา
ได้ได้ได้
ไม่ต้องห่วงด้านล่างพี่
ฮาปูนยิงได้นะได้เหลี่ยมใบตอนเนี้ย มาเราสมอขึ้น ตัดได้เลย เชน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 
ไม่มีแล้ว
เอาเหรอ เพียง
เม้ม น่าจะโดนนะ
โดนเสาหลังโดน โอ้ยโหลดไม่ไป
จมแล้วปะ
ยังยังยังอย่าเพิ่งเออโอเคเรียบร้อย อย่าเพิ่งหยุดจนกว่าจะเห็นเรือแหงนหน้าขึ้นบนว่ายน้ำ เจอปะเชฟไม่มีเงือกเนี่ย
นกไม่เห็นเลยเลย
อย่างนี้เราอาจจะต้องทำเองแต่ไม่รู้กี่ wave อะ ส่วนใหญ่แล้ว timing ดีก็จะถึงไอชื่อแดงอะบอสจดหมายอะ
รอน้องก็รอน้องก็เสร็จก่อนดิแล้วเราไปตี
โอ้ย wave บอส wave บอสชัดเจนน้อง wave บอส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 เลยมากลับกลับมาเรือเลยเชฟ เอากระสุนเวทเลยทิ้งไว้ข้างบนอ่ะ
ผมผม
กูเห็นเลยมันเปิดใบแล้ว wave บอสแน่ๆ
อ้าวแล้วมันไม่ทำ
ก็มันเห็นเรามาไง ก็ต้องกระตกกระตากไว้กัน
รัดกลุ่มอยู่ อิทาจิเซนเซปะเนี่ยสอง ไม่ใช่มั้งอิทาจิเซนเซมันต้องหัวเรือมังกรหยก
มาแล้วมาแล้วเฮ้ยเก็บไปหน้ารอนี้ละมันดิ่งมาหาเรา เก็บไปหน้าเก็บไปหน้า มันเปิดแค่ใบหน้าวะ แค่นี้แหละ เนี่ยเรือแม่งน่ากลัวว่ะมึงดูสภาพเรือมันดิ ไม่แต่งอะไรใดๆทั้งสิ้น เฮ้ยเราโดนเยอะกว่า เราโดนเยอะกว่า
กลางไป หนีวะ ประมาณเราไม่ต้องตามพี่เราเข้าไปในฟอร์ดเลย
เอางั้นเลยนะ
ถ้ามันจะหนี
เราป้อมเกาะเลยดีกว่านะ
ถ้ามันจะหนี
เอาดิ ไม่หนีมันแค่วน
ไอ้เหี้ยมัน
โอ้ยแต่เมื่อกี้เราไม่โดนเลยอะ
มันกลางใบแบบ มันกลางใบเต็มแบบ ไอ้เหี้ยเอามันเก็บใบแล้วงั้นหมุนอะไรก็ได้ที่หมุนเลยนะ
พร้อม แล้วหมุนซ้ายแล้ว อะไรอะ ตรงนี้ไม่น่าโดนป้อมยิงปะ เว็บบอสแหละ ไอเฟรมแม่งรู้ได้ไงวะเฮีย ทำนานจังวะ อย่างที่บอกมันมีหัวกับก้อยแค่นั้นเอง มาดิครับ
โอ้โห
มันไม่เสิร์ฟซะทีเดียวอะ ไปยิงให้โดน ตำหน่อยตำหน่อย
เฮ้ย
เฮ้ยมีคนมาบอดหนึ่ง
สองคน ขึ้นได้
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ไปเลยไปเลยไปเลย หนึ่งเม็ด
ขับคนตีนเลยวะ
ไม่ตายว่ะ สองเม็ดไม่ตายว่ะ ไม่พังงาหักแล้วนึง
ขับ จะบวกเขาไม่บวกไอ้เหี้ยอย่าวนทำไม
ชายชุดดำนะ เราใช้ป้อมเกาะดีกว่ามั้งพี่ว่า โอกาสที่จะฉกมันสูงอะ
แม่นเราเข้าไปเรือเรามีโอกาสโดน
แล้วก็ โดนบอสไงเมเทโอ นะ หนีเปล่า หนึ่งหนึ่ง น่าจะขับวนเกาะแหละ งั้นเอางี้เดี๋ยวพี่แต่มันจะอยู่เรือสองคนอ่ะดิเดี๋ยวมันจะไม่ดีเท่าไหร่
เมื่อกี้มันดีดขึ้นเกาะไปอ่ะ
น่าจะใช่น่าจะเล่นปะมันน่าจะเล่นป้อมเกาะแทนเราละ เราก็ดีดไปบ้างดิไป นั่นไงบอสมันบังไข่ใส่เรือมาแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยระวังไข่ไข่ระวังไข่โดนลวกนะ ช่วงนี้ช่วงนี้คือน้ำร้อนมาก เฮ้ยไปวะเชฟ
ไม่มีอะไรพี่ ผมใช้เอมบอท
เมื่อกี้มันป่าสโมกว่ะผมไม่เห็นที่อะไรเลย
ปลาเลยนะ <laughs> ปลาเลยนะ ที่ควรไม่ต้องไปยิงมันหรอกว่ะไอ้เหี้ยแล้วก็วนกลับไปที่เกาะฟอร์ดอะ เฮ้ยเฟรมเฟรมกลับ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 มันบีบมันบีบมันบีบ
นี่ผมใช้ป้อมเกาะยิงได้
อ่ะเอาเดี๋ยว
มีดอกสมอนะ
โดนป่ะ
มันอยู่กับผมคนหนึ่งพี่มันอยู่กับผมคนหนึ่ง
เสาหัก
ตายตาย
เสาหักหนึ่ง
เก็บไปให้พี่หัน
เก็บเลยเก็บเลยพี่หักไว้กับสุดแล้วล่ะ ไปไปบอร์ดได้ปะตอนเนี้ยเดี๋ยวมันเสียหลักอยู่
ได้ได้ได้เดี๋ยวผมผมเคนผมผมเคนเสาหน้ามัน
slow อยู่ slow อยู่ โอเค มันกำลังกู้มันกำลังกู้
หน้าหักเสาหน้าหักเสาหน้าหัก
กำลังกู้หลัง โอ้ยเอฟไม่ติด เซิร์ฟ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 ตัดเสาเชฟ
มันมีมันมี มันเคลื่อนแล้วมันเคลื่อนแล้ว
โอเคดีเลย
ไม่เกี่ยวมาเอาดาบเรา
อยู่ top deck ไว้น้อง ไม่ถึงวะ
บาร์เบนเดอร์
พังงาคืนไม่สุดหรอวะ
เสามันหักหมดแล้ว
โอเคดี
ลงแล้วมา
เชฟนวดไปนะ
ยัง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  เนี่ยกระสุนผมจะหมด
ขึ้นมา
ผมหมดแล้วพี่กระสุนผมหมดแล้ว
สวย สวยโอเคแตก โอ้ยเฮียนี่เพิ่งเกิดนี่ หมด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  จะสั่งละจะสั่งละ เชฟสไลด์เรือสไลด์เรือมาเลย
กระสุนกระสุนเนี่ย
สั่งแล้วสั่งแล้ว
น่าจะมีแค่สปอนพอ
น่าจะเกิดทันสามตัวเลยอ่ะเพราะมันตายไล่ๆกัน
เฮ้ยเราเฮ้ยเรามีไทเดนนี่เนี่ย
ไป นี่เหลือจดหมายเก็บด้วยเหรอ
อืม
ดีเลยจะได้สุ่มกาชา พี่ขอหมุนเรือไว้ก่อนนะเผื่อเผื่อแบบ ดึงของ โอ้ชิต รุนแรงเหลือเกิน กองเหลี่ยมนี้กองตรงนี้นี่ กองยับยับ เออว่ะกองเปล่าไม่น่ามีนะเมื่อกี้ เชฟมันขุดขึ้นมาสุดเลยเหรอ
มันซ้อนกันนะ
อ๋อ เปลี่ยนห้าแล้วมั้งเนี่ย สวัสดีครับ
ห่วย
เราเราได้กี่อันอะ สองแผ่นปะ
ได้
มันก็เหลือไว้สองแผ่นเลยนะไม่ใช่หรอ อาจจะสามแผ่นก็ได้นะพี่
เออแต่อยู่ไหน
แบบมันดูในดึกๆถ้าทรงนี้มันไม่เก็บแม่งไม่น่าจะเก็บทุกอัน
อืม
ตีเสร็จแล้วก็แบบปล่อยเบอร์อะ
<laughs> ปล่อยซึม เจ็ดสี่ไว้
มีหมาปะวะ มันเกิดมันก็น่าจะเกิดโซโลเลย ไม่ก็ตาย ห้าไหมวะไม่น่าถึง
น่าจะไม่ถึงวะ ทำไมมันมีรอบหนึ่งเราถึงวะเฟรมพี่งงเหมือนกันนะเรื่องเนี้ย รอบที่แบบเราฆ่าบอสกันนะ
มันไปฆ่าเรือมีธงแถวนี้
กะโหลกสีเหลืองหายไปอันหนึ่งอะหายไปหัวหนึ่งอะ เจ็บหมดยัง
หมดเลย
อ่ะ
มีจดหมายเหลือไหมเนี่ย
ไม่รู้อะพี่เห็นแค่กะโหลกกะโหลกบอสจดหมายแค่สองตัวเองตัวหนึ่งมันเป็นแตกไหนไม่รู้
เฮ้ยนี่ไงโอ้ของดี
อะไร มีอะไรให้เก็บหรือเปล่า
หนี
มามาพี่เก็บใบละ เราจะออกเลย
มันมาแล้วพี่
หืม
อ่าตรงเนี้ยยิงเอาแล้วกัน
มันมาแล้ว
โอ้เฮียมันเกิดแค่ตรงนี้ ไหนอะ เชฟเรืออยู่นี่เรืออยู่นี่ไอสัตว์อ๋อเห็นแล้วเอ้ากะโหลก
วางให้แล้ว
ได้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 เดี๋ยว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 โฉบเราเล่นป้อมเกาะเลยอย่างนั้นอ่ะ อืม พี่อาสาเอง
ขึ้นขึ้นมาแล้วพี่
ยิงขึ้นมาแล้วไอเชฟขึ้นขึ้นเรือมาเดี๋ยวพี่อยากเล่นป้อมเกาะว่ะ เฟรมบังคับเรือให้หน่อย อย่างนี้แปลว่ามันเกิดโซนอะไรวะเฟรม ภูเขาไฟเหรอ
อ๋ออืม
เหรอ มันกำลังดิ่งมาแล้วจอดแช่ตรงนี้ก่อนก็ได้แป๊บนึง ศูนย์หนึ่ง หันข้างรอถ้ากับตอนนี้เรายิงได้สามสามป้อมเลย น้ำมอนแมน เมื่อกี้ถ้าเกิดเสาไม่หักก็คงจะแบบปิ้นไปเรื่อยอะแม่ง เชฟมึงไปเรือดิ
ไหนไปบอร์ดแม่งก่อนเลย
ไป
ใช่
คนอยู่เรือนะ
คิดเหมือนกัน
ไม่มีคนอยู่เรือนะ
มันน่าจะหักออกเออมันหันออกแล้ว
อืม น่าจะหันออก เฮ้ยหัวเรือก็บิดเข้ามาเรื่อยๆน้องบิดเข้ามาอยู่ เชฟน่าจะว่ายถึงอยู่นะ เออมึงขึ้นเหนือยาวๆเลยอะเชฟ
เห็นหัวมันอยู่
อืม เมื่อกี้เราเราไม่ได้เก็บ supply มันเลยนี่หว่าใช่ปะ
อืม
อุ้ยสูงไปหน่อย พี่จะยิงไม่ได้ต้องใช้ป้อมนี้ว่ะ เจฟ มึงน่าจะใกล้แล้วแหละ
ไกลแล้วพี่
เฮ้ย เดี๋ยวจะเชนนะส่งระยะเชนเลย ไปสวนละ บิงโก
ตายหนึ่ง
เสาหัก
ถอนสมอแล้ว
โอเค
ถอนสมอแล้ว
ได้ได้ได้ ไอ้โหลดไม่ไป
กลุ่มด้านบนมันอยู่อะ โอ้ยเหี้ยตกเรือโดนบัม วาร์ปให้แม่ง
อะไรป่วนป่วนป่วนไว้ก็ได้
มันตายหนึ่งพี่มันตายหนึ่ง ตายสองตายสอง ใครโดนใครยิงไอ้ไอ้ไอ้นี่โดน
พี่ยิง top deck อยู่อะ
hit mark ยังขึ้นอยู่
หมดแล้วพี่ไปบอกนะเฟรม ไอ้เหี้ยมึง
เอื้อ เหี้ยแม่งตัวกระตุกแล้วแม่งลูกซองยิงโดน
เป็นนอก
มันเกิดแล้วคนหนึ่ง
โอ้โห
ไอ้คนตายคนแรกมันจับแคนนอนไอ้คนที่สองนี่
แตก
กลับไปละ
hit mark ขึ้น hit mark ขึ้น
โอเคโอเคแตกแล้ว <laughs> หมดหมด
ตายอีกหนึ่งตายอีกหนึ่ง
จบแล้วมั้ง
หมดแล้วหมดแล้วจบแล้วครับ